มาค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูต้นสตอที่ปลูกลงในกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมเนี้ยมันเป็นกล่องโฟมที่เราใช้ปลูกไฮโดรเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาเริ่มผุละ เราก็เลยเอามาประยุกต์มาเป็นกระถางแทนนะคะ เนี่ย อันเนี้ยต้นแม่อะ ไม่ใช่ค่ะ ต้นที่นำมาปลูกอะเป็นกระถางตัว 5.5 นิ้วเนาะ แล้วก็ติดดอกละ แล้วก็แตกไหลด้วย <laughs> แนะนำนะคะสำหรับคนที่ปลูก เริ่มปลูกจริงๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาติดดอกเนี่ย เราจะเอาดอกไว้ เราก็ตัดไหลทิ้งเนาะเนี่ย แต่ถ้าเราจะเอาไหลไว้ เราก็ตัดดอกทิ้ง มีแค่นี้เลยค่ะ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันหมดฤดู เขาเรียกว่ามันหมดช่วงอากาศเย็นไปแล้วเนี่ย ต้นน่ะมันจะไม่ค่อยติดดอกแล้ว เพราะว่าสตรอเบอรี่เนี่ย เขาจะติดดอกช่วงหน้าหนาวหรืออากาศเย็นนะคะ แล้วก็ไหลเนี่ยเขาจะมาตลอดนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากได้ไหลอะ เอาไปลองหลังจากที่หมดดอกก็ได้ เราก็ยังลองทันนะ แล้วก็ตัวเนี้ย ไหลแบบเนี้ย เนี่ย เราตัดได้เลยนะ เนี่ย รากแทงลงข้างล่างละ เวลาไปปลูกเขาก็จะโตไวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เอามาจากกระถางเล็กนะคะ เป็นไหลกระถาง 2.5 นิ้วเนาะ เราเหลือๆ เราก็เลยเอามาปลูกนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะคะ คือตอนเราปลูกเนี่ย ใบสองใบข้างเนี้ย เราตัดทิ้ง ตัดทิ้งเพื่ออะไร เพื่อกระตุ้นให้เขาแบบแตก เขาเรียกว่าแตกรากลงข้างล่างด้วยอะ ปรับตัวกับดินใหม่ด้วย แล้วทีนี้ ตอนลงนี่ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้นะคะ อันนี้คือทั้งสองต้นเนี่ยลงได้ประมาณ 2 วันแล้วนะคะ วันนี้รับแดดเลย เราลงในกล่องที่วางกลางแดดเลยนะคะ จุดตรงนี้เนี่ยเป็นแดด 100% เนาะ ถ้าสมมติว่าใบมันไม่สวยเราก็จะเด็ดทิ้งเลย เนี่ย มันจะเหลือแค่สองสามใบก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็ดไปเลย แล้วเดี๋ยวเนี่ยเห็นป่ะใบใหม่ เดี๋ยวเขาก็แทงออกมาใหม่ แล้วเดี๋ยวพุ่มเขาจะค่อยๆสวยเองนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยให้น้ำปกติได้เลย โอเคค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าไม่ลืมเนี่ย วันหลังจะมาลงคลิปอัปเดตสองต้นนี้นะคะ ที่ปลูกในกล่องโฟมนะ ส่วนดินปลูกนะคะ ก็ดินสูตรเดิมนะคะ ที่เคยแปะไว้ให้เนาะ แต่อันเนี้ยเราแค่เปลี่ยนจากใส่กระถางมาใส่กล่องโฟมให้ดูเฉยๆนะคะ โอเค วันนี้น่าจะตัดตัวไหลตัวนี้ออกแล้วนะคะ อย่าไปติดภาพว่ามีไหลนะ เดี๋ยวจะตัดออกละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเลี้ยงดอกละ โอเค ขอบคุณค่ะ